สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายจะส่งให้ดูมะเขือรอบสุดท้าย ท้ายสุด หนาวมาแล้ว มันก็ออกลูกออกหลานมาอยู่อ่อนๆ จะโตไหม พริกก็แดงแล้วในกระถาง แคก็เหี่ยวแล้วจ้า หนาวไม่ได้เอาเข้าบ้าน นี่จ้า พริก แล้วก็จะเก็บแล้ว อาทิตย์หน้าก็คือสิหนาวแฮงอยู่ดอก สวนข้างนอกก็ไม่ได้ไปดูเลย ไม่ได้ไปดูเลย เก็บมะเขือไปกินข้าวดีกว่า งามๆ เก็บทั้งดอกมันเลยบ่ ไหนอีกนี่ ไหนอีก ไหนอีก นี่ อ้าว ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ เก็บก่อน เก็บก่อน มีอีกบ่
Mama, nächster Termin.
14:30. โอ้ย มันสิใหญ่ให้ยายบ่นี่แม่ กำลังออกมา แค่นี้ก็กินก่อน แดดมาละ แดดเพิ่งออก เก็บมะเขือไปกินข้าวกับน้ำพริกสิจ้า <laughs> ถึงได้สะได้สวย โอ้ หน่วยใหญ่มีอยู่นี่ไง นี่อย่างไรเล่า มีอีกบ่ มีอีกบ่ ได้กินอยู่ แค่นี้แหละจ้า โอ้ นี่อีกลูกหนึ่ง บ๊ายบาย เยอะละ แค่นี้แหละ